สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็มาเรียนคณิตศาสตร์กับครูแป้งกันอีกแล้วนะคะเนาะให้นักเรียนนะคะหยิบหนังสือเนาะแบบฝึกหัดนะคะวิชาคณิตศาสตร์นะคะป.1 เล่ม2เนาะตรงนี้นะคะให้ดูเนาะเป็นเล่มที่2นะคะเพราะว่าเป็นเทอม2เนาะ แล้วก็ให้หยิบนะคะเล่มสีฟ้าพื้นหลังตรงนี้เป็นสีฟ้านะคะเมื่อวานพื้นหลังเราเป็นสีขาว วันนี้นะคะให้เป็นพื้นหลังสีฟ้าเนาะ แล้วก็เปิดนะคะมาที่หน้าที่1เนาะวันนี้เราจะทำแบบฝึกหัดกันนะคะนักเรียน จำได้ไหมคะที่เราทำไปเนาะถ้าใครลืมนะคะเดี๋ยวครูย้อนให้สักหนึ่งตัวอย่างเนาะกลับมาดูนะคะที่ ดูในตัวอย่างของครูก็ได้เนาะนักเรียนจะได้ไม่ต้องหาในหนังสือนะคะ นักเรียนดูนะคะในตัวอย่างที่1เนาะ ตัวอย่างที่1นะคะพิจารณาความสัมพันธ์ของแบบรูปนะคะแล้วบอกว่ารูปต่อไปเนี่ยเป็นรูปใดนะคะรูปต่อไปคือตรงนี้เนาะเป็นรูปใดนะคะเขาก็มีมาให้ก็คือ สามเหลี่ยมวงกลมสามเหลี่ยมวงกลมสามเหลี่ยมวงกลมรูปที่หายไปก็ต้องเป็นสามเหลี่ยมเนาะแบบนี้นะคะก็ให้เราไล่ดูนะคะว่ารูปต่อไปควรจะเป็นรูปอะไรนะคะงั้นก็มาดูในแบบฝึกหัดแล้วนะคะนักเรียน หน่วยการเรียนรู้ที่8นะคะแบบรูปเนาะข้อ1ใหญ่นะคะที่เราเรียนวันนี้ก็คือแบบรูปที่มีรูปร่างสัมพันธ์กันนะคะข้อ1เนาะกากบาทนะคะเขาให้เราเนี่ยกากบาทรูปถัดไปของแบบรูปนะคะนี่ช่องนี้นะคะตรงนี้ ให้เรากาตรงนี้นะคะเราก็ดูนะคะในข้อ1เนาะสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมนะคะนักเรียนก็ดูเนาะสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมอันนี้ก็จะต้องเป็นสามเหลี่ยมเนาะให้นักเรียนนะคะกาไปเลยเนาะ ให้เวลานักเรียนลองทำดูนะคะ ตัวอย่างอีกสักหนึ่งข้อเนาะข้อที่2นะคะวงกลมกับวงกลม2ชั้นวงกลมวงกลม2ชั้นเนาะอันนี้ก็จะต้องเป็นวงกลม2ชั้นนะคะตรงนี้ ข้อที่เหลือนะคะให้นักเรียนลองทำเองนะคะ นักเรียนให้เวลาทำนะคะนักเรียนสต็อปคลิปเนาะครูจะเฉลยนะคะ อันนี้ก็จะต้องเป็น สี่เหลี่ยมแบบนี้เนาะข้อที่4นะคะก็ต้องเป็นสี่เหลี่ยมเนาะเหมือนกันไหมข้อที่5นะคะเป็นรูปยิ้มเห็นฟันเลยเนาะข้อที่6นะคะเป็นเต่าในรูปแรกเนาะเอามือลงนะคะ ข้อที่7เนาะก็จะเป็นลูกศรชี้ขึ้นนะคะข้อที่8ก็จะเป็น ลูกศร2ทางแบบนี้เนาะเหมือนกันไหมคะนักเรียนถ้าเหมือนเก่งมากนะคะถ้าไม่เหมือนไม่เป็นไรเนาะลบออกนะคะแล้ว กาใหม่เนาะได้นะคะนักเรียนฝึกไปนะคะค่อยๆทำเนาะ มาดูต่อนะคะในหน้าที่2เนาะ พิจารณาแบบรูปที่กำหนดนะคะแล้ววาดรูปถัดไปให้ถูกต้อง หน้านี้เนาะเราจะต้องวาดรูปนะคะนักเรียน ข้อที่1เนาะแม่กุญแจกุญแจแม่กุญแจกุญแจแม่กุญแจกุญแจต่อไปก็ต้องเป็นแม่กุญแจเนาะ วาดสวยวาดขี้เหร่ไม่เป็นอะไรนะคะนักเรียนเนาะ ข้อที่2รถบัสนะคะกับรถยนต์เนาะนี้ก็จะต้องเป็นรถยนต์สีแดง นักเรียนสต็อปคลิปนะคะเดี๋ยวครูจะเฉลยเนาะพอนักเรียนทำเสร็จนักเรียนก็มาเปิดคลิปดูนะคะ นี่ก็เป็นแอปเปิล ข้อที่4นะคะก็เป็นถุงมือ นวมนะคะเป็นนวมนักบอลเนาะ ไม่ใช่นวมนักบอลสินวมนักมวยนะคะ ข้อที่5นะคะข้อที่5ก็จะเป็นลูกบอล ข้อที่6นะคะก็จะเป็นวงกลมอันใหญ่ก่อน แล้วก็สามเหลี่ยม นี่นะคะ ต่อไปเนาะข้อที่7นะคะก็จะเป็นสามเหลี่ยมตั้งๆเนาะ ข้อที่8นะคะก็จะเป็นวงกลม แล้วก็หันมาทางซ้าย เหมือนกันไหมคะนักเรียนเนาะ ไปต่อนะคะมีอีกหนึ่งหน้าเนาะวันนี้นะคะงานเรามีทั้งหมด3หน้านะคะหน้าที่1หน้าที่2แล้วก็หน้าที่3นะคะมีแค่นี้เนาะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะให้ถ่ายรูปเนาะเขียนชื่อถ่ายรูปนะคะแล้วก็ส่งเข้าไปในกลุ่มนะคะคณิตศาสตร์ป.1 เหมือนเดิมนะคะ ข้อที่3เนาะก็พิจารณาแบบรูปที่กำหนดนะคะ แล้ววาดรูปที่หายไปลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ เริ่มวาดได้เลยเนาะไม่ต้องระบายสีนะคะนักเรียนไม่ต้องระบายสี เป็นแบบนี้เนาะข้อที่2นะคะก็จะเป็น แบบนี้นะ อันนี้แหละจะวาดยากหน่อยหนึ่งนะคะ แล้วก็วงรี ข้อที่3ถึงข้อที่8นักเรียนทำเองนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ให้นักเรียนสต็อปคลิปครูเนาะ แล้วเดี๋ยวครูจะเฉลยนะคะ พอนักเรียนทำเสร็จปุ๊บ ให้นักเรียนนะคะ ก็กดดูต่อเนาะว่าเราทำถูกหรือเปล่านะคะ นี่ก็จะเป็นห่วงยาง แล้วก็เป็นลูกบอลสีเหลืองเนาะ แล้วก็ข้อที่4นะคะ ก็จะเป็นวงรี แล้วก็วงรีนะคะ ข้อที่5เนาะ ก็จะเป็นรูปดาวนะคะ ตรงนี้ อันนี้ก็รูปดาวเหมือนกัน ข้อที่5นะคะ แตงโมเนาะ แตงโมจิ้มลงนะคะ แล้วก็แตงโมจิ้มขึ้นนะ เป็นไงคะนักเรียนเหมือนกันไหม ข้อที่7เนาะก็จะเป็นวงกลม อุ้ย วงกลมนะคะ แล้วก็ทรงกระบอกเนาะ แล้วก็ข้อที่8นะคะ ก็จะเป็นเสื้อ แล้วก็กางเกงนะคะ กางเกง เสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็มีแค่นี้เนาะสรุปนะคะ งานของเรานะคะ จะมี3หน้าเนาะ วันนี้นะคะ ก็คือหน้าที่1 หน้าที่2 แล้วก็หน้าที่3นะคะ การหาแบบรูปเนาะ ก็คือให้นักเรียนเนี่ยดูรูปก่อนหน้ามาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ดูว่าความน่าจะเป็นว่ารูปถัดไปเนี่ยมันควรที่จะเป็นรูปอะไรนะคะ นักเรียนเนาะ งั้นก็วันนี้นะคะ มีเท่านี้เนาะ ใครทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อชั้นเนาะ แล้วก็ส่งเข้าไปในกลุ่มนะคะ คณิตศาสตร์ป.1 เนาะ โอเคค่ะ งั้นก็สำหรับวันนี้มีเท่านี้ สวัสดีค่ะ